สวัสดีครับ พี่น้องผู้ประกอบการอู่แท็กซี่และพี่น้องแท็กซี่ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเองมีเรื่อง นะครับเกี่ยวกับ ปัญหาของทั้ง เรื่องของคนขับแท็กซี่ ที่เช่าแท็กซี่ขับกับอู่แท็กซี่ผู้ประกอบการแท็กซี่แล้วก็มีทั้งปัญหาของผู้ประกอบการแท็กซี่ที่จะมาเล่าให้ฟัง นะครับซึ่ง คลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตนำเผยแพร่เป็น YouTube นะครับ ที่ผมได้ยินได้เห็นมานะครับทั้งสองฝั่งคือผมขอพูดฝั่งของ ผู้ขับขี่แท็กซี่ที่เช่าแท็กซี่ตามอู่ขับหรือเช่าซื้อกับสหกรณ์นะครับหรือเรียกว่า ผู้ประกอบการนะครับ ระหว่างผู้ประกอบการและผู้ขับขี่ ผมขอเล่าฝั่งของผู้ขับขี่ให้ฟัง นะครับ คือผู้ขับขี่เนี่ย ก็ กล่าวหานะครับผมใช้คำว่ากล่าวหา นะครับกล่าวหาว่า สหกรณ์นะครับ เคี่ยวสหกรณ์คิดดอกเบี้ยแพง นะครับสหกรณ์ เอาเปรียบ นะครับลดราคาแพง นี่คือฝั่งของผู้ขับขี่แท็กซี่ สารพัดสารพันเรื่องที่เขาจะเอามากล่าวหานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ตัวเขาเองไม่ได้ดูว่า ฝ่ายผู้ประกอบการเนี่ยเขาลงทุนเท่าไหร่ และเสียอะไรไปบ้างในการลงทุน นะครับเขารู้แค่ตัวเขาเองแต่เขาไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นอย่างไร นะครับมีปัญหาอะไรไหม ในการที่ปล่อยรถให้เขาเช่าขับ นะครับเขาไม่คิด เขาก็ว่าอู่เคี่ยว สหกรณ์เคี่ยวคิดค่าเช่าแพงคิดค่างวดแพงคิดดอกเบี้ยแพง แต่เขาไม่รู้หรอกว่าเขา นะฝั่งผู้ประกอบการนั้นน่ะมีค่าอะไรใช้จ่ายอะไรบ้างเพราะเขาไม่ได้เป็นเจ้าของเพราะคนกลุ่มผู้เช่าขับเนี่ยเขาไม่ได้คิดจะเป็นเจ้าของรถ เขาเลยไม่สนใจ เขาก็จะเปลี่ยนอู่ไปเรื่อยๆ อันนี้คือเขาคุยกันนะ ในส่วนของฝั่งผู้ประกอบการ นะครับของคนขับนะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยคนขับสามารถเลือกขับอู่ใดอู่ใดก็ได้ ถ้ารถไม่ถูกใจ ถ้าค่าเช่าไม่ถูกใจ ก็จะเปลี่ยนไปขับนะครับอู่ที่มีค่าเช่าถูกกว่าแล้วก็ มี สวัสดิการที่ดีกว่าอะไรประมาณนี้เขาก็จะย้ายไปเรื่อยๆนะครับจน เป็นที่พอใจของเขาอันนี้คือฝั่งของคนขับทีนี้มาดูฝั่งของผู้ประกอบการบ้างนะครับเริ่มต้นจากสหกรณ์แท็กซี่นะครับสหกรณ์แท็กซี่เนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงนักลงทุนเนี่ยนะครับเขาก็ต้อง เสี่ยงนะครับเสี่ยงกับเรื่องของ หนึ่งเก็บค่างวดไม่ได้สอง นะครับ คนขับนำรถไปแล้วไม่จ่ายค่างวด เขาต้องตามยึดมันต้องมีค่าบริหารจัดการค่า maintenance ค่าซ่อมแซมดูแลรถที่เขาซื้อมาหรือยืมเงินคนอื่นกู้เงินคนอื่นกู้เงินไฟแนนซ์มาเนี่ยนะครับ นี่คือฝั่งผู้ประกอบการที่เขาต้องเสีย นะครับเขาเสียเยอะมากนะครับฝั่งผู้ประกอบการเนี่ย สหกรณ์เนี่ย บางสหกรณ์เนี่ยต้องไป ยืมเงินไฟแนนซ์มานะครับซึ่งยอมเป็นหนี้แทนผู้เช่าซื้อหรือผู้เช่า 2รถถูก โจรกรรมหรือถูกชนหรือเกิดอุบัติเหตุนะครับ เอารถกลับมาเนี่ยแทบสภาพรถเนี่ยไม่ได้กำไรเลย อันนี้คือฝั่งผู้ประกอบการอู่สหกรณ์อู่ก็เหมือนกันครับปล่อยประกันไปนะครับบางคันไม่มีประกันเลยนะครับเอารถเข้าไปเฉี่ยวไปชนมาแล้วก็ค่าเช่าไม่ได้เลยเชื่อครับว่าอู่แท็กซี่กับสหกรณ์แท็กซี่เนี่ยเสี่ยงครับ ถามว่ารายได้ มันโอเคไหมผมบอกเลยว่าค่าเช่าเนี่ย ไม่โอเคเท่าไหร่หรอก แต่เราอาศัยว่าเรามีความรับผิดชอบไงเราต้องผ่อนให้หมดไง เราต้องทำให้มันได้ไงพอเราได้แล้วเนี่ยนั่นคือทรัพย์สินของเราที่เราจะสามารถนำไปนะครับเป็น เงินแปลเป็นเงินได้แต่มันก็ไม่ได้กำไรนะครับบอกได้เลยว่าเหมือนกับทำนานะครับทำนาก็ไม่มีกำไร นะครับถ้าคิดโดยรวมแล้ว ครับ คนที่เป็นเจ้าของอู่และสหกรณ์เองก็ไม่มีกำไรนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ก่อนครับสวัสดีครับ